ที่สำคัญลูกทรงสวยจังค่ะ
วันนี้การดูแลตั้งแต่พฤศจิกามาจนถึงวันนี้นะครับเขาตอบแทนผู้ใหญ่มาแล้วด้วยความที่ว่าต้นจากโทรมๆใบไม่มีฟื้นมาใบสวยนี่ขนาดเราไม่ได้ลงสารนะมันนี่เห็นไหมเนี่ย
ก็เริ่ม
มันขึ้นมาหมดมาเต็มหมดแล้วเนี่ย
ที่ป่าลูก
เมื่อเช้าลูกค้าในกลุ่มยังถามเลยค่ะ ป่านนี้ดอกจะออกอะ
เจ๊คุยกับเขาก็ไม่พูดกันไม่ออกนะ
ใช่ครับ
ออกเยอะเลยค่ะ
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์เขาได้ดอกกุหลาบเราได้ดอกทุเรียน
คิดว่ามันจะฟื้นได้ไวขนาดนี้ป่ะคะ
ผมไม่คิดว่ามันจะเป็น
เออ
ฟื้นขนาดนี้
<laughs> นี่นอกนอกจากใบสวยเปลี่ยนชัดเจนแล้วยังได้ดอกอีก
จังหวะโอ้
ก็คือปีนี้ยังได้ผลผลิตทัน
ได้ดอกเป็นของแถม
ปีนี้ ปีนี้ว่าจะกินอะไรวะ
<laughs> ปีหน้าก็ได้แบบนี้หมดค่ะ
ขนาดเราฟื้นจากใบไม่ดีเห็นไหมนี่ดูสีใบของเราของเขาของเรา
เขาใบใหม่หมดเลยนั่น
อืมเนี่ยของเราใบใหม่แล้วเราใบกำลังกำลังเราดีด้วยใบเราไม่ตกใบไม่ถอดสีเนี่ยเห็นไหมหมดเลย แปลงที่ฟื้นจากต้นโทรมเลยครับแล้วใบได้มาพอใบเข้าแก่ปุ๊บมันมาให้ผู้ใหญ่โดยธรรมชาติเลยครับ แล้วก็มาเกินธรรมชาติด้วยที่หลายๆท่านบอกว่าเอ่อหมดเวลาแล้วตั้งแต่มกราเนาะมกราปีหกเจ็ดนะวันนี้เราอยู่วันที่สิบสี่กุมภาหกเจ็ดเนี่ยของผู้ใหญ่จากพริกจากต้นโทรมมานะครับพอใบแก่เข้ามาใบชุดเดียวด้วยแล้วก็ได้ดอกมาด้วยครับ
ธรรมดาไม่เคยได้ไงใบใบชุดเดียวมันไม่เคย
เออ เออ
ได้ดอกอะ
<laughs>
ทีนี้กลับได้ดอก
สามารถทำได้ครับแล้วก็แต่มันจะแบกให้ผู้ใหญ่ไม่เยอะเดี๋ยวปีหน้า ปีหน้าเรามาทำให้มันเต็มชุด
ที่ใช้ด้วยกันพี่สาวอ่ะเขาบอกว่าใช้ไปเถอะเดี๋ยวก็ออกถึงใจไปเถอะเดี๋ยวก็ออกไม่ใช่เจ๊เล็กเจ๊แบนใช่ไปเถอะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ออก
อืม ใช่ใช่ นี่จำได้ตรงนี้มันเหลืองไปหมดเลย
ไหนไปหมดเลย
เหลืองใบอ่อนนะ
เหลืองแล้วใบนิดเดียวนะ
เออแล้วใบ ใบเก่าแทบไม่เห็นเลยครับเห็นใบอ่อนเต็มต้นเลย
ตัวเนี้ยไม่มีใบ
อืมอันนี้เชื่อครับว่าไม่ได้ลงสารเพราะว่ามันไม่มีใบให้รับสารเลย <laughs> แค่พ่นแบบโอ้ได้เอ่อต้นฟื้นกลับมาก็ดีใจแล้ว เข้าโคนหมดเลย
คนละสายอ่ะ
อันนี้เข้าโคนหมดเลยเห็นไหมเปลือกเราก็ยังกระด้างอยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สิ้นเดือนเนาะ
นะครับสักสิ้นเดือนจะเริ่มเห็นฟอร์มดอกชัด
อืม ผลชุดหลังนี่จะเน้น
สองสามร้อยไข่ไก่อะ เรามีเบี้ยวไม่ถึงห้าสิบเอง
ดูยอดรัดเนี่ยรัดดิน
นี่ ใบยังไม่ทันแก่ดีแตกปีข้อปีข้อ
ใช่
ที่ที่สำคัญเห็นไหม มันไม่ได้มาพุ่งยอดเดียวนะ
เนี่ยตอนนั้นตัว
เดินปุ๋ยไปด้วย
มันแถม
นี้มันจะไม่เหลือใบแล้ว
เดินปุ๋ยทางดินไปด้วยนะไปไป
เนี่ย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  เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยในยอดนี้แล้วกันผู้ใหญ่ปกติของผู้ใหญ่มันจะถอดมาแค่นี้ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
นะอันนี้เนี่ยเขาแถมหูมาเนี่ยตรงหูใบแถมมาให้อีกชุดหนึ่ง
อืม อืม
อันดับแรกชุดแรกเขาแถมมาให้สอง นี่พอมันมีหนึ่งสองสามชุดเก่ามันช่วยผลักมานี่อันนี้เริ่มปีมาสามสี่ให้เราเห็นแล้ว
อืม
ทำให้ชุดหนึ่งของผู้ใหญ่เนี่ยนะจากที่คนอื่นเขาได้หกใบห้าใบ
มาเลยฟอร์มมาใหม่เยอะนะครับ
ทำให้ชุดหน้าเนี่ยอันนี้สี่สี่ สี่สี่แล้วถอดยอดมาอีก สี่สี่สิบหกนะครับแล้วถอดชุดนี้มาเนี่ยหูกำลังจะแตกอีกแตกอีก ทำให้ใบชุดหนึ่งของผู้ใหญ่มาเป็นเกือบยี่สิบใบ
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องทำสามชุดเหมือนคนอื่นแล้ว ในฤดูกาลหน้าเนาะ
เพราะว่ามันมาทีเยอะเนาะ
มันมาทีเยอะครับ เดี๋ยวปีหน้าเราทำสองชุดใบให้ได้ทั้งหมดอย่างน้อยๆสามสิบใบพอเลย